มีจักรพรรดิองค์หนึ่ง ที่ยืนอยู่ที่ทางแยกของปรัชญาและอำนาจ เขาต้องนำจักรวรรดิของเขาผ่านช่วงเวลา ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในประวัติศาสตร์ เขาคือมาร์คัส ออเรลิอัส ผู้นำนักปรัชญาและบุรุษผู้มีปัญญาที่เกินกว่าผนังของกรุงโรมโบราณ มาร์คัสเกิดในปี 121 หลังคริสต์ศักราช เขามีความสนใจในการเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก และได้รับการชี้แนะจากปัญญาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา ปรัชญาสำหรับมาร์คัส ออเรลิอัสไม่ใช่แค่เรื่องเรียนรู้ แต่มันคือวิถีชีวิต บันทึกของเขาเหมือนหน้าต่างที่เปิดเผยจิตวิญญาณของเขา แต่ผลงานเหล่านี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสาธารณชน แต่เป็นเหมือนจดหมายที่เขียนถึงตัวเอง เป็นการสะท้อนความคิดเกี่ยวกับคุณธรรมการฝึกตน และการต่อสู้ของมนุษยชาติในการดำเนินชีวิตตามเหตุผล มาร์คัส ออเรลิอัส เป็นนักปรัชญาสโตอิก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาที่เน้นความสงบภายใน และความแข็งแกร่งเมื่อเผชิญกับความทุกข์ ในปี 161 หลังคริสต์ศักราชมาร์คัส ออเรลิอัส ขึ้นครองบัลลังก์จักรวรรดิโรมันร่วมปกครองกับพี่ชายบุญธรรมของเขา ลูเซียส เวรุส ตั้งแต่เริ่มต้นมาร์คัสต้องเผชิญกับความท้าทายที่ทดสอบอุดมการณ์ของเขา สงครามเกิดขึ้นตามชายแดน โดยเฉพาะกับชนเผ่ากอลมันและเปอร์เซีย โรคระบาดทำลายประชากรของเขา การตัดสินใจและการเอาตัวรอดกลายเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญทุกวันในการปกครอง ผู้นำหลายคนอาจจะยอมแพ้ต่อการหลอกลวงของอำนาจ แต่มาร์คัสเลือกเส้นทางที่ยากกว่า เส้นทางแห่งความยุติธรรม แต่บางครั้งมันก็ยากกว่าที่เขาคิด เขาต้องสูญเสียลูกหลายคนจากโรคภัย เขาต้องรับมือกับการทรยศ และปกครองในช่วงโรคระบาดที่รุนแรง เส้นทางสู่ความดีไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นการปฏิบัติที่ถูกหล่อหลอมจากการกระทำในยามเผชิญกับอุปสรรค วันนี้มาร์คัส ออเรลิอัส ถูกจดจำเป็นหนึ่งใน5จักรพรรดิผู้ดีของโรม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มอบให้ผู้นำที่ปกครองไม่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อความดีของประชาชน ผลงานของเขายังคงถูกอ้างอิงและศึกษา โดยผู้นำโลก นักปรัชญาและนักวิชาการผ่านสงครามและความสูญเสีย เขาไม่เคยละทิ้งการยึดมั่นในความยุติธรรม จักรวรรดิโรมันอาจล่มสลายไปแล้ว แต่ปรัชญาของมาร์คัส ออเรลิอัสยังคงอยู่ต่อไป เตือนเราว่าความแข็งแกร่งความอ่อนน้อม และคุณธรรมยังคงสำคัญในวันนี้เหมือนเมื่อ 2,000 ปีก่อน